สวัสดีครับวันนี้ผมช่างกุญแจเอชินนะครับจะมารีวิวนะครับการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็น ฮอนด้า Civic นะครับลูกค้าแจ้งมาว่ามีกุญแจดอกเดียวนะครับกลัวหายหมดต้องการทำเพิ่มนะครับ มาหาช่างกุญแจชินได้โปรแกรมดอกใหม่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เช่นเดิมก่อนที่จะส่งมอบก็ต้องมีการ test ส่งก่อนลูกค้าเสมอนะครับว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับเอาเราจะเอาตัว original ไว้กับลูกค้าก่อนนะครับเราจะ test ของเราก่อนนะครับ อ่าสังเกตล็อกไฟขึ้นนะครับ อ่าล็อกเอา test keyless ก่อนนิดนึงกดมาปุ๊บ จะลั่นนะครับ ติดติดอ่า ถ้าเกิดเราล้วงไปมันก็จะลั่นมาเลยนะเปิดได้เลยนะครับ มา test สตาร์ท เข้ามาเหยียบเบรก สตาร์ทติดตื้มเป็นที่เรียบร้อยในการโปรแกรมดอกกัวซีวิกนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจก็สามารถติดต่อเราได้นะครับ ไม่ว่าจะหายจะเพิ่มจะลืม ช่างกุญแจชินมีรถ mobile วิ่ง support ลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ ส่งมาให้ลูกค้าก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวให้ลูกค้าทดสอบก่อนนะครับ อ่ะทดสอบกันครับ อ่าลองสตาร์ทเองเลย เอามาดอกหนึ่งผมเก็บให้ อ่า เรียบร้อย อ่ะพี่ดับก่อนเลย ผมจะลอง test สตาร์ทดูที่เอามาเอามาเรา test ระบบ